และในคลิปนี้นะครับจะเป็นการลง Trial 1 โดยโซโล่นะครับ โดยตัวที่เราจะใช้ก็คือนี่ครับ อุนคิโอล่านะครับ แล้วก็ โซโล่ครับ อันนี้โชคดีมากเลยนะ แต่ว่าใช้โซโล่ตัวไหนก็ได้ครับ แล้วก็ตัวฟาร์มตังครับผม แนะนำ stat นะครับ SS บวกหรือว่า SSS ไปเลย S 3 ตัวไปเลยนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้ครับผม เริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะซูมหน้าจอ เป็นแนวนี้นะครับ ก็ วางตัวฟาร์มเงินก่อน แล้วก็กด เริ่มเกมได้เลยครับ กดคูณ2ด้วยนะครับ ใครมีคูณ3ก็กดคูณ3นะครับ แล้วเราก็วางตัวฟาร์มเงินไปต่อครับ โอเค ในเว็บที่3นะครับ จะเริ่มวางตัว อุนคิโอล่านะครับ ก็ วางตัวฟาร์มเงินไปต่อครับ เลือกใบเป็น1ใบครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างด้วย โอเค แล้วก็อัพตัวฟาร์มเงินไปยาวๆครับ ในเว็บนี้นะครับ อัพอุนคิโอล่า ตัวนี้นะครับ ขั้น3ครับ แล้วก็ขั้นนี้ขั้น1แล้วก็อันนี้ขั้น1แล้วก็อัพตัวฟาร์มตังต่อครับ แล้วก็ในเว็บที่7นะครับ จะอัพ ทุกตัวนะครับ ให้เป็นขั้นที่3นะครับ ค่อยๆอัพไป ในเว็บนี้ก็จะมาวางอุนคิโอล่าตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพขั้น3เหมือนกัน แล้วก็อัพเงินต่อได้เลยครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ รอนะครับ รออัพ อูคิโอล่าตรงนี้นะครับ ให้เป็นขั้นที่5นะครับ ค่อยๆอัพไป แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็ทยอยอัพอุนคิโอล่ารอบๆตัวแรกนะครับ ให้เป็นขั้นที่5 ขั้นที่5เหมือนกัน โอเค ขั้นที่5หมดแล้วครับ รอนะครับ รอบางโซโลนะครับ มีเงินก็อัพตัวนี้ไปนะครับ ให้อัพให้เวลตันเลย นิดเดียวจะเวลตัน นี่ครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็วาง โซโลได้เลย ในเวฟที่12นะฮะ สังเกตได้ตรง แดงๆขึ้นนะครับ แดงๆขึ้นตรงที่มอนนะครับ มันคือเราตีติดโล่อยู่นะครับ โล่ก็จะเด้ง นะครับผม นี่เราก็อัพครับ อัพเรื่อยๆเลย อัพให้ตันเลย ทยอยอัพ เรียงจากตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3ตรงนี้4นะครับ นี่ตรงนี้มี อัพไป สองตัวนี้จะเลือกอัพตัวไหนก่อนก็ได้นะ ตัวไหนสองตัวไหน ได้หมดเลย แต่ตันก่อนเพื่อนก็คือตรงกลางนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ให้ตัน แล้วก็ ข้อควรระวังที่สุดนะครับ เวลาที่เรา AFK หรือว่าไปทำสคริปต์เอาเองนะครับ ก็คือโซโลมันมีโอกาสที่จะโดน stun นะครับ stun แล้วมันก็จะใช้การไม่ได้ แล้วก็มันจะไม่ตัดโลให้เรานะ แล้วก็ดูด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อัพไป นี้แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ จะขายตัวฟาร์มตังก็ได้ หรือไม่ขายก็ได้ นี่เห็นไหม มันก็จะ stun แบบนี้ อย่างเช่นโซโลตัวเนี้ยมันโดน stun นะครับ มาโอเคแล้วเราก็โดน stun เหมือนกัน บอสเราจัดการแค่ตัวตรงกลางก็พอแล้วนะ มันก็ชนะแหละ ใกล้ละใกล้ละ น่าจะผ่านแล้วนะ โอเค ตายแล้ว เหลือแค่มอนข้างๆนะครับ ไม่มีอะไรยากแล้ว เรียบร้อย เหลือตรงนี้ เรียบร้อยเหมือนกัน โอเค นี่ครับ ก็ชนะแบบง่ายๆนะครับผม